แม้กระทั่งเศษทองเล็กๆอ่ะเขาก็ต้องมาขายอ่ะเขาลำบากมากบางทีก็แบบคือมันขายไม่ได้น้องเขาก็บอกพี่สัก100หรือ200
จะเรียนออนไลน์กับเรียนโรงเรียนเนี่ยหนูว่าเรียนออนไลน์จะค่าใช้จ่ายเยอะกว่า
จุนเจือหลายๆอย่างก็ลูกบ้างแม่บ้านบ้าง
เข้ามาละลอกที่2ทำให้เราฟุบลงไปซึ่งตอนนี้เรื่องท่องเที่ยวก็ถือว่าระนองก็ เป็นศูนย์ก็ว่าได้
สำหรับขั้นตอนตรวจของเจ้าหน้าที่นะครับจะมีอยู่3จุดนะครับจุดแรกก็คือจุดซักประวัตินะครับ
โอเคနော်ဒီဆိုကျွန်တော်တို့အခုလောက်တဲ့လူတွေအဲ့လိုကိုစစ်စစ်မဲ့နေရမှာပါသူတို့တမန်ကတဲ့အချိန်တော့ရှင်ရှိပါတယ်
เพราะคนที่ ท้องให้นมลูกไม่สบายเข้าก่อนเลย
เราค้นหาเชิงรุกเราตรวจไป 4,000 กว่าคนละถึงปัจจุบันนะครับมีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อแค่1รายนะครับแล้วเราก็ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่มา3สัปดาห์กว่าแล้วนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อปัจจุบันก็ ทางการแพทย์ถือว่าหายดีแล้วนะครับ แต่ว่าระลอก2เนื่องจากเกิดที่สมุทรสาครแล้วก็ เกี่ยวกับตลาดกุ้งหรือว่าอาหารทะเลซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับจังหวัดระนองเพราะว่า ผู้ประกอบการแพปลาเนี่ย 70% นะครับส่งไปที่สมุทรสาครเพราะนั้นเราก็ต้อง ค้นหาเชิงรุกแล้วก็ดำเนินมาตรการมากขึ้นนะครับในของทีมสอบสวนโรคแล้วก็เฝ้าระวังครับผม ปัจจุบันเนี่ยเราค้นหาเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย 3,000 กว่ารายในระลอกใหม่นี่เราเกือบ 3,000 รายแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะใน ผู้ที่ขนส่งอาหารทะเลไปที่สมุทรสาครนะครับแล้วก็ ในชุมชนชาวต่างชาติแล้วก็ในแรงงานชาวต่างชาตินะครับพวกนี้กลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเนี่ย ที่เราได้รับทราบเราก็จะค้นหาเชิงรุกแล้วก็ตรวจซึ่งตอนนี้ผลเป็นลบหมดนะครับ
โรค C นะคะอ้าวเนตรนภาค่ะ ตอนนี้เราได้ค่า C แล้วค่า C เราเท่าไหร่คะเนตรนภา
เป็นรหัสเบสทั้งหมดมีกี่เบสจ้ะลูก
สี่ครับ
เก่งมากเบสทั้งหมดมี4เบส ส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก ส่วนที่อ่านค่าไม่ได้ แปลค่าไม่ได้ เรียกว่าอะไรคะ
อินทร
อิน
ตอนครับ
ค่ะเก่งมากอินทรนะ
เคยถามนักเรียนไหมครับว่า ข้อดีระหว่างมาเรียนจริงกับเรียนออนไลน์เนี่ย
นักเรียนเขาอยากจะเรียนแบบว่าจริงๆเรียนแบบว่า onsite นะคะ ออนไลน์ก็คือแบบว่าเขาแบบเหงาอะไรเงี้ยนะ เหมือนบางคนก็ตั้งไว้เฉยๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าเช็คตลอดเวลา เหมือนถ้าเรียนในห้องก็เขาก็จะแบบว่าไม่เข้าใจอะไรหน่อยก็ถามแต่นี่คือมันก็แบบช่องทางในการที่จะแบบว่าติดต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะยากหน่อย
หนูรู้สึกว่าเรียนแบบปกติอะค่ะเราจะได้มีการแบบตอบโต้กับอาจารย์มากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ ง่ายๆค่ะมันไม่เหงา
เพื่อนคนหนึ่งอะอยู่หาดส้มแป้นแล้วก็เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้มีความสะดวกในการคือไม่มีร้านคอมในเครือในแถวหาดส้มแป้นค่ะเขาก็ต้องแบบเผื่อเวลาออกมานอกเมืองเพื่อปริ้นแล้วก็กลับไปเรียนที่บ้านอะไรแบบนี้
อันนี้คือกำลังสอง ตรงนี้มีถามอะไรไหม มีไหม ถ้าไม่มีก็ขึ้นตัวอย่างเลย เอ๊ะหญิงเท่ากับเท่าไหร่
แต่ถ้าเราสนใจนักเรียนต้องให้เวลาในการดูรายละเอียดว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรบ้าง
เจือจางจากเจือจางถ้าบอกว่าเตรียมแบบเจือจางมันบอกสารเดิมไว้ไหม ดูสิลูก แสดงว่าน่าจะเตรียมด้วยวิธีใดเอ่ย
แบบว่าถ้าสมมุติว่าเวลาเราเรียนที่โรงเรียนเนี่ยค่ะมันก็จะมีชีตของทางโรงเรียนให้เราก็จะต้องแบบว่าไม่ได้เสียค่าส่วนต่างในตรงนี้ไปแต่ถ้าสมมติว่าเรียนแบบว่าออนไลน์ค่ะเราก็จะบางคนถ้าที่บ้านไม่มีเครื่องปริ้น ก็จะต้องออกมาปริ้นตามร้านเหมือนกับเพื่อนที่อยู่หาดส้มแป้นไหนจะถ้าสมมติถึงเทียบกับค่าใช้จ่ายในการที่เราจะเรียนออนไลน์กับเรียนโรงเรียนเนี่ยหนูว่าเรียนออนไลน์จะค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเพราะว่าเราจะต้องมีการปริ้นชีตเองไหนจะค่าเน็ตค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวที่หนูคิดแบบนี้
คือสรุปว่าเรียนในห้องเรียนสบายกว่า
เรียนในห้องเรียนก็จะดีกว่า
ไม่ถึงกับว่าสบายกว่าแต่ว่าเขาเรียกว่าสะดวกกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าแบบ เพื่อนบางคนมีอินเทอร์เน็ตก็จริงแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้แบบว่าถึงพร้อมขนาดที่จะสามารถเรียนออนไลน์ได้ค่ะเหมือนบางคนเรียนไปแล้วก็บอกว่าเน็ตหลุดบ้างบางทีก็เน็ตไม่ถึงบ้างภาพกระตุกบ้างอะไรบ้างหนูว่าส่วนนี้เป็นปัญหาสำคัญมากคือเนื้อหามันไม่ต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เพื่อนกับว่าเรียนไม่เข้าใจจนสุดท้ายเพื่อนก็คือเหมือนกับว่า ปงไปแล้วนะตอนนี้
หยุดเรียนออนไลน์มันปรึกษาไม่ได้อะเหมือนถ้าอยู่ในห้องก็คือสะกิดไปถามเพื่อนข้างๆ
บางวิชามันเหมาะกับการเรียนแบบเห็นหน้าต่อตัวต่อตัวมากกว่าไปนั่งเรียนออนไลน์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่ดีตรงที่ว่าครูโรงเรียนเนี้ยค่ะได้มีการจัดการระบบไว้แบบ setting ไว้ในตอนที่เราเคยเจอในช่วงแรกด้วยไง
ค่ะก็จะมีการสำรวจก่อนว่านักเรียนคนใดที่มีความพร้อม ก็ที่มีการสำรวจก็คือบางส่วนนักเรียนที่อยู่เหมือนในละอุ่นอย่างเงี้ยสัญญาณเครือข่ายอาจจะไม่ดีเขาอาจจะมาอยู่บ้านน้าบ้านญาติที่ในเมืองเพื่อที่จะให้เข้าถึงเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตอะไรมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตัวผมเนี่ยสอนตัวม.1 นะครับซึ่งม.1 เนี่ย ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่อนข้างน้อยในการที่จะเข้าถึง ไอตัวโปรแกรมต่างๆที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็สามารถพูดคุยกับนักเรียนทาง Facebook ทาง Messenger ได้แล้วก็ใช้ YouTube ด้วยดีกว่าเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าถึง YouTube นักเรียนจะเข้าถึง YouTube ง่ายกว่าพวก Google Classroom หรือว่าพวกแอปต่างๆพวกนี้ครับก็เลยเลือกใช้ YouTube คราวนี้พอใช้ YouTube เนี่ยเราก็จะต้องควบคุมนักเรียนด้วยก็คือเมื่อเราเอาคลิปไปให้นักเรียนดู ก็จะต้องกำหนดให้นักเรียนนะครับว่า ให้ดูอย่างน้อย2รอบหรือดูจนกว่าจะเข้าใจอย่างนี้ครับ
แต่พูดถึงความพร้อมนะครับมันก็ยังไม่ถึงกับ 100% นะครับในเรื่องของการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มันมีโปรแกรมสำเร็จรูปที่ครูเลือกใช้หลายหลายโปรแกรมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Google Classroom หรือโปรแกรม Zoom นะครับซึ่งแล้วแต่ความถนัดของคุณครูนะครับแล้วก็ บริบทของเนื้อหานะที่ใช้ในการเรียนการสอน
บางวิชาที่มีปัญหามีข้อจำกัดในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเช่นวิชาที่ต้องใช้เกี่ยวกับการปฏิบัตินะครับวิชาที่ต้องใช้เรื่องของการทดลองนะครับก็โรงเรียนก็จะให้คุณครูเนี่ยได้แก้ปัญหานะครับอย่างเช่นโดยการหาสื่อต่างๆนะครับให้นักเรียนเนี่ย ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับหรือว่า
ลูกค้ารอบนี้จะเดือดร้อนมากกว่ารอบแรกเพราะรอบแรกก็จะมีของรัฐบาลเข้ามาช่วย support ไม่ว่าจะเรื่อง พนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมก็จะมีตัวประกันสังคมเข้ามาช่วยแต่รอบนี้ไม่มีการล็อกดาวน์พอไม่มีการล็อกดาวน์ปุ๊บก็ไม่มีมาตรการอะไรเข้ามาช่วยเหลือซึ่งเขาก็บางคนก็ตกงานคือต้องเรียกว่าทำใจค่ะรอบนี้ก็คือต้องให้มันผ่านไปได้เพราะเราไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเรานานแค่ไหนเราก็ต้องพยายามคือประคองธุรกิจเราให้อยู่ได้ โรงแรมนี่คือเงียบเลย ร้านทองนี่ก็ลูกค้าก็หายไปเยอะวันหนึ่งเงียบมากจะพูดกับลูกค้าตลอดนะเหมือนเราเดินข้ามสะพานบ่อน้ำร้อนเนี่ยป๋ามองง่ายๆสะพานมันก็จะมีหลุดมีขาดมันก็ต้องแบบพยายามที่จะ เดินผ่านให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ไงเพราะว่าทุกคนมันโดนหมดถามว่าเราอยู่ที่นี่เรารู้ไหมว่าลูกค้าเดือดร้อนรู้เพราะทุกคนแม้กระทั่งเศษทองเล็กๆอ่ะเขาก็ต้องมาขายอ่ะเขาลำบากมากบางทีก็แบบคือมันขายไม่ได้น้องเขาก็บอกพี่สัก100หรือ200คำว่า100หรือ200ถามว่า เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเดือดร้อนจริงๆอ่ะบางคนเขามันจำเป็นอ่ะเราเห็นแล้วเราก็โอ้ตายแล้วรอบนี้มันหนักก็ยังคิดเลยว่าพอเช้ามาแล้วเขาจะกินอะไรกันคนที่หาเช้ากินค่ำคนที่กินรายวันนี้เขาจะอยู่กันยากมากเลย
การระบาดรอบ2นี้ถือว่ามีผลกระทบเยอะกว่ารอบแรกเยอะเลย ตรงที่ว่ารอบแรกยังมีมาตรการอื่นๆมารองรับ แต่ว่ารอบ2นี่คือแทบจะไม่มีมาตรการอะไรมารองรับเลย งานที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดก็คืองาน wedding คือคิวงานเดือนมกราทั้งหมด 4-5 งานโดนยกเลิกเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด ก็คือว่ารายได้หยุดชะงักแต่รายจ่ายยังคงเดินต่อไป คือเรายังเดินหน้าต่อไปได้ แต่ว่าต้อง save ค่าใช้จ่ายนู่นนี่มันนั่นหมด ก็คือยังดีที่ว่ามีงานอื่นที่นอกเหนือจากงาน wedding เข้ามา เราทำข้าวกล่องขายเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดี
แต่ของเขาอร่อยจริงด้วยค่ะได้นะคะ
ก็ได้รับผลกระทบเยอะมากครับนะก็หลายๆอย่าง ก็จริงๆก็ตอนนี้ก็ ถ้าว่าพูดง่ายๆว่าก็โควิดนะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ หลายๆอย่างกระทบกันไป ของผมเนี่ยก็คือวันนี้เป็นวันหยุดของผม
ครับ
อันนี้ตัวสมุนไพรของผมก็ใครๆก็พอรู้จักครับ มันจะมีใบมะกรูดมีกระเทียมนะครับกระเทียมก็บำรุงสมอง ใบมะกรูดก็ความดันนะครับก็พูดง่ายๆว่า ตัวสมุนไพรต้านโควิดนะครับสู้โควิด จุนเจือหลายๆอย่างก็ลูกบ้าง แม่บ้านบ้างนะครับก็ ของผมก็ต้องมีใช้จ่ายบ้างอยู่แล้วแล้วลำพังเงินเดือนผมก็อย่างว่านะครับพนักงานราชการครับ
ไม่ใช่ลดในถ้วยนะคือลดท่องที่ซื้อมาขาย รับให้น้อยลงใช่ไหมแต่ว่าถ้วยนี้ยังเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมแต่ค่ายก็ราคาเดิม อันนี้40 บาทค่ะ
แต่อันนี้หลวงมีนักว่าใช่ไหม
รวมดีนักว่า
เหนื่อยว่า
ในว่าแต่ก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเพราะว่า วันพระเสาร์จะมีค่าประจำ
เข้ามาละลอกที่2ทำให้เราฟุบลงไปซึ่งตอนนี้เรื่องท่องเที่ยวก็ถือว่าระนองก็ เป็นศูนย์ก็ว่าได้โอเคเราก็ยังมีความหวังในเรื่องของท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้กลับมานะคะเพื่อ อะไรหลาย ๆ อย่างของผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดระนองเองซึ่งก็ ถ้าพูดว่ามันก็เหลือไม่เท่าไหร่นะคะซึ่งตัวดิฉันเองก็พยายามที่จะ หาในหลาย ๆ สินค้าที่จะตอบโจทย์หรือว่าขายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในจังหวัดระนองเองไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นปูนิ่มถ้าดูหน้าเฟซดิฉันนะคะกนิกาขายทุกอย่างค่ะตอนนี้แต่วันนี้ก็ได้มีพี่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ประกอบการท่องเที่ยวด้วยกันนะคะบอกว่าน้องอูมีดอกไม้สวยนะคะสิ่งสวยๆงามๆก็ยังคู่กับคนสวยใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นที่มาของการปรับตัวนะคะในการที่จะขายดอกเยอบีร่าซึ่งก็ใกล้วาเลนไทน์ซึ่งก็มีความหมายในเรื่องของความรักหลายๆอย่างนะคะเพื่อที่จะทำให้เราอยู่รอดนะคะซึ่งก็สามารถมาหาซื้อได้ที่พรเพลสนะคะ